วาง การวางลำดับนะคะอ่ะการวางลำดับของ adjective ไม่ใช่ว่าหนูอยากจะวางอะไรก่อนก็ได้ คือบางครั้งเนี่ยคนคนหนึ่งหรือว่าของสิ่งหนึ่งมันมีคุณสมบัติหลายอย่างมากๆนะคะอ่ะบางครั้งเนี่ยคนคนหนึ่งหรือของชิ้นหนึ่งมันมีคุณสมบัติหลายอย่างนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่ของชิ้นนั้นเนี่ยมันมีคุณสมบัติหลายอย่างเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องวางตามลำดับนะคะอ่ะว่าอะไรต้องมาก่อนอะไรต้องมาหลัง ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ที่จะออกข้อสอบอยู่บ่อยๆ ก็คือมันจะขีดคำ adjective มาหลายๆคำนะคะว่ามีคำไหนที่วางผิดตำแหน่งก็เป็นไปได้นะคะ มีโอกาสที่จะปรากฏในข้อสอบได้นะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งของ adjective นะคะ ให้เรียงตามนี้เลย เรียงตามตารางนี้เลย แต่ถ้ายังจำไม่ได้นะคะอ่ะถ้ายังจำไม่ได้ให้จำแบบนี้ลูกนะคะจำ pattern นี้ไป ดูดีนะ เขียนลงไปเลยก็ได้นะคะอ่ะช่องแรกให้เป็นสวยลูก สวยเล็กอ่าตอนนี้ทุกคนบางคนอาจจะตอบเลยแหละเด็กนะคะไปเรื่อยๆนะอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดใครที่เคยเรียนแล้วจะนึกออกแล้ว สวยเล็ก เด็ก ผอม ดำ จากเวียดนาม ทำด้วยดิน อ่าโอเคนะ สวยเล็ก เด็กผอมดำ จากเวียดนามทำด้วยดิน อ่า ให้แปลแบบ อ่า ให้ ไม่ได้ให้แปล ให้จำแบบนี้นะคะ ให้จำแบบนี้นะคะ อืมสวยคือ what is it like what is it like ถ้าเกิดใครอยากจำเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ไม่ติดเลย ไม่ติดเลยนะคะ ช่องแรกเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า quality ลูก Quality คือคุณภาพ อ่า คุณภาพของมันนะคะ อ่ะ quality ส่วนเล็กตัวนี้คืออะไร คือ size ลูก อ่า เด็ก เด็กคืออะไร เด็กคือ age อายุลูกนะคะ อ่ะ ผอมคืออะไร อ่ะ shape ดำคืออะไร ดำคือ color อ่ะหนูดูนะ color มีสองแบบนะ อ่า color มีสองแบบอย่างที่ครูบอกว่าก่อนที่จะเรียนภาษาอังกฤษให้เลือกสัญชาติตัวเองก่อนว่าอยากจะเป็นอังกฤษหรือจะเป็นอเมริกันนะคะ กลับไปถาม daddy กับ mommy ก่อนว่า daddy กับ mommy เนี่ยมาจากอเมริกาหรือว่ามาจากลอนดอนนะคะ ถ้าเกิดเป็น L O U R ตัวนี้นะคะ จะเป็นอังกฤษแบบลอนดอนนะคะ ก็คือมาจากสหราชอาณาจักรหรือ United Kingdom นั่นแหละนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น L O R แบบนี้นะคะ เป็นภาษาอังกฤษแบบอเมริกันนะอ่ะมันมีสองแบบ ต่อไป จากเวียดนามตัวนี้เป็น origin ค่ะ origin ก็คือเผ่าพันธุ์มาจากไหนนะคะอ่ะมาจากไหน สุดท้ายทำด้วยดินตัวนี้มาจาก material วัสดุนะคะอ่ะเป็น material คือวัสดุนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นใครอยากจำเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ quality size age shape color origin material นะคะได้เหมือนกันนะคะอ่ะแต่ถ้าจะให้ง่ายเลย สวยเล็กเด็กผอมดำจากเวียดนามทำด้วยดินนะคะ ถ้าเกิดว่าของชิ้นหนึ่งเนี่ยมันมีคุณสมบัติหลายอย่างเหลือเกินนะคะ ให้เราเรียงคุณสมบัติตามนี้นะคะ ให้เรียงคุณสมบัติตามนี้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้ามี มีสีอ่ะอย่างเช่น ประโยคแรกนะ ข้อแรกตัวอย่างแรกเขาบอกว่ามันมี red มี Chinese แล้วก็มี silk red red คืออะไร red คือสีก็ใส่ช่องที่เป็นสีเข้าไป ถ้าเกิดนึกไม่ออกก็เรียงเลย เข้าห้องสอบเขียนลงไปในข้อสอบเลย สวยเล็กเด็กผอมดำจากเวียดนามทำด้วยดิน แล้วลองเอามาวางให้มันตรงช่องดูว่ามันถูกตำแหน่งหรือยังนะคะอ่ะมีสีใส่สีก่อนนะคะอ่ะตามด้วย origin ตามด้วย material แบบเนี้ยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเขาต้องการบอกว่าอีเสื้อตัวเนี้ยมีสีแดงด้วยทำมาจากของจีนๆด้วยแล้วก็ผลิตจากผ้าไหมด้วยอ่าผลิตจากผ้าไหมด้วย เพราะฉะนั้นมีคุณสมบัติ สาม อย่างคือสี origin นะคะอ่ะเอ่อเชื้อชาติมีสัญชาติอ่ะแล้วก็มีวัสดุมี สาม อย่างนะ พอมี สาม อย่างนี้ก็เรียงตามนี้เลยนะคะอ่ะหรือว่ามี สอง อย่างก็ได้อ่ะมี สอง อย่างก็ได้ ก็คือมีความสวยด้วยแล้วก็มีอายุเก่าแก่ด้วยอ่ามีความสวยแล้วก็มีอายุเก่าแก่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้เรียงอะไรมาก่อนอ่ะสวยมาก่อนแล้วค่อยแก่ถูกป่ะอ่ะสวยต้องมาก่อนแล้วค่อยใส่อายุเข้าไปนะคะอ่ะหรือว่าตุ๊กตาอ่ะตุ๊กตา ตุ๊กตาเนี่ยเป็นแบบ old fashion คือแบบว่าโบราณโบราณไม่ได้โบราณโบราณต้องบอกว่าล้าสมัยอ่ะเป็นตุ๊กตาที่ล้าสมัยแล้วก็ทำมาจากมือนะคะทำมาจากมือก็ถือว่าอยู่ในอยู่ในหมวดของ material นะคะอ่ะหมวดของ material นะคะอ่ะเพราะฉะนั้น ก็เรียงตามนี้เลยนะคะอ่ะหรือว่า envelope ตัวนี้แปลว่าซองจดหมายลูก ซองจดหมายมีลักษณะอะไรบ้าง เล็ก เล็กก็อยู่ตรง size ถูกป่ะ square เป็นรูปสี่เหลี่ยม อ่า เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ ก็วางอยู่ที่ shape ถูกไหมอ่ะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็น shape brown สีน้ำตาลก็วางอยู่ช่อง color ถูกป่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นต้องเรียงแบบนี้เท่านั้นนะ อ่ะ ไม่ใช่ว่าอยากจะเอาไหนขึ้นก่อนก็เอาขึ้นใหม่ไม่ได้ ไม่ได้ โอเคป่ะ ต่อไปสุดท้ายโต๊ะ โต๊ะที่มีลักษณะคือหนักอ่ะหนักหนักคืออะไรอ่ะหนักคือ size เพราะมันใหญ่มันก็เลยหนักถูกป่ะอ่ะเพราะฉะนั้นหนักให้อยู่เป็น size ไปนะคะ oval ตัวนี้คือเป็นรูปวงรี เป็นรูปไข่อะนะคะ oval ตัวนี้แปลว่าไข่ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้น oval ตัวนี้ก็จะหมายถึงเป็นรูปวงรีนะคะ แล้วก็ antique antique คือวัสดุโบราณนะคะ หรือโบราณวัตถุก็ได้ เพราะฉะนั้นวัสดุโบราณก็จะอยู่ในช่องของ material นะคะอ่ะก็ต้องเรียงตามนี้ โอเคป่ะ ต้องเรียงตามนี้ ซึ่งมันไม่ได้ยากเพราะว่าครูมี key มาให้แล้วก็คือ สวยเล็กเด็กผอมดำจากเวียดนามทำด้วยดินจำช่องนี้ไป สวยเล็กเด็กผอมดำจากเวียดนามทำด้วยดินครูจะบอกเลยว่าอันนี้ครูคิดเอง นะอ่ะกูคิดเองแล้วคิดให้มันคล้องจองกันเอาไงมันจะจำได้วะนะคะอ่ะจำแบบนี้เลยสวยเล็กเด็กผอมดำจากเวียดนามทำด้วยดินโอเคป่ะอ่ะอันนี้คือคีย์สำหรับการเรียงลำดับของ adjective ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเด็กก็จะจำไม่ค่อยได้ตรงนี้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นครูแปลงมาให้เป็นภาษาไทยแล้วเรียบร้อย